สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ของวันที่ 26 เดือน 7 2564 มาแบ่งปันค่ะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ 2 ตัวบนล่างค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางนะคะหวยลาวพัฒนาของวันที่ 26 เรามาสรุปของวันที่ 22 กันก่อนค่ะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะงวดที่แล้วค่ะเพื่อนๆแอดก็ให้ตารางกำลังวันไปด้วยนะคะ แล้วก็จะมีชุดกัน 4 คู่นะคะ ส่วนเด่นนะคะงวดที่แล้วแอดให้ 0 กับ 1 นะคะ ตัวรองก็จะเป็น 4 กับ 5 วิ่งรูดนะคะ ผลที่ออกนะคะชุด 6 ตัวเนาะก็จะมี 6 1 9 1 6 4 นะคะแอดรูด 0 ให้นี้หลุดนะคะ แต่ว่าเข้าชุดเด่นนะคะ 1 เนาะถ้าใครรูด 1 นี่ก็น่าจะได้อยู่นะคะ แล้วก็เข้า 4 นะคะ ชุด 6 ตัวเนาะถ้าใครรูดเนี่ยน่าจะได้ค่ะ แล้วก็ตารางกำลังวันนะคะ ก็มีนะคะเพื่อนๆแอดได้กันไว้ให้นะคะ 2 ตัวหน้านะคะ ชุด 6 ตัว 6 1 ก็จะเป็นล่างนะคะ ล่างชุด 6 ตัวแอดก็เข้านะคะ 16 ตัวกลับค่ะ ส่วนชุด 4 ตัวนะคะ 9164 91 นี้ก็จะเป็นล่างนะคะ ชุด 6 ตัวเนาะแอดก็เข้านะคะ 19 ตัวกลับค่ะ 164 บนนะคะแอดก็เข้านะคะ 46 เนาะตัวกลับค่ะเพื่อนๆจ้าแตกนะคะเพื่อนๆแตก 16 19 46 นะคะ ตัวกลับเนาะก็ยินดีกับผู้ที่โชคดีด้วยนะคะ มาตามต่อของวันที่ 26 กันเลยจ้า ก่อนจะไปรับชมแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่ 26 เดือน 7 นะคะ ฟังคำเตือนก่อนจ้า คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดชมเพื่อความบันเทิงนะคะ แนวทางตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างค่ะ เป็นเรื่องปกตินะคะ เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกครั้งนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ เราก็จะมีตารางกำลังวันให้นะคะ เผื่อใครไม่ชอบตัวที่แอดรูดนะคะ ก็ลองจับคู่ในตารางกำลังวันได้เลยนะคะ ตารางกำลังวันนะคะ วันนี้แอดวางให้ก็จะมี 4 มี 8 6 0 3 7 1 นะคะ ส่วนตัวเด่นนะคะ วันนี้แอดเด่น 4 กับ 8 นะคะ ตัวรองก็จะเป็น 0 กับ 3 นะคะ สายวิ่งสายรูดก็นำไปวิ่งไปรูดได้เลยจ้า เม็ดเดียวนะคะ วันนี้แอดรูด4นะคะ 4ก็จะมี 40 41 42 43 44 45 46 47 48 แล้วก็ 49 นะคะ ส่วนใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้หรือว่าตัวเด่นนะคะ ก็ลองเอาตัวเด่น 8 0 กับ 3 นะคะ ไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะ หรือว่าใครชอบในตารางกำลังวันก็ลองจับคู่ได้เลยจ้า ส่วนตัวที่แอดชอบนะคะ ก็จะมี 41 43 45 48 49 นะคะ ชอบเป็นพิเศษนะคะ แต่ละคนอาจจะชอบไม่เหมือนกันค่ะ มาดูชุดกันค่ะ กันชุดรองนะคะ ก็จะมีรอง 8 0 กับ 3 นะคะ ไอชุดกันนี้ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ แอดกันไว้ให้ค่ะ เผื่อมีคนชอบเนาะเหมือนงวดที่แล้วค่ะ ก็จะมี 38 35 36 39 28 นะคะ 04 06 08 05 นะคะ อันนี้ 0440 เพื่อนๆ อันนี้แอดลืมไปว่ามี 40 ค่ะเพื่อนๆไม่เป็นไรนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ ได้ทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ